เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2026 หัวข้อ อย่ารอจนสายเกินไป ข้อพระคำหลัก วิวรณ์ บทที่ 3 ข้อที่ 20 20 นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา อ่านพระคัมภีร์ ลูกา บทที่ 18 ข้อที่ 18 ถึง 25 18 มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นขุนนางทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ 19 พระเยซูตรัสถามคนนั้นว่า ท่านใช้คำว่าประเสริฐกับเราทำไม ไม่มีใครประเสริฐนอกจากพระเจ้าองค์เดียว 20 ท่านรู้จักบัญญัติแล้วที่ว่า ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามฆ่าคนห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า 21 คนนั้นจึงทูลว่า ข้อเหล่านั้นข้าพเจ้าถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็ก 22 เมื่อพระเยซูทรงได้ยินอย่างนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านยังขาดสิ่งหนึ่ง จงไปขายสิ่งของทั้งหมดที่ท่านมีอยู่แล้วแจกจ่ายให้คนยากจน ท่านถึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงกลับมาติดตามเรา 23 แต่เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็เป็นทุกข์ เพราะเขาเป็นคนมั่งมีมาก 24 เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นเขามีอาการอย่างนั้น พระองค์จึงตรัสว่า คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ 25 ตัวอูฐจะลอดรูเข็ม ก็ยังง่ายกว่าการที่คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เนื้อหา หลายปีก่อน ณ ที่ใดที่หนึ่งในไนจีเรียตะวันตก มีชายคนหนึ่งร่ำรวยขึ้นมาด้วยวิธีการชั่วร้าย อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงแสดงความเมตตาต่อเขาโดยส่งผู้ประกาศข่าวประเสริฐมาหาเขา ผู้ประกาศข่าวบอกเขาว่าพระเยซูได้ทรงชดใช้บาปทั้งหมดของเขาแล้ว ไม่ว่าบาปเหล่านั้นจะร้ายแรงเพียงใดก็ตาม แต่ชายคนนั้นปฏิเสธข้อเสนอแห่งความรอด เขาบอกผู้ประกาศว่า ขอบคุณ ข้าพเจ้าได้ฟังทุกอย่างที่ท่านพูดแล้ว ลูกๆของข้าพเจ้าสามารถติดตามพระเยซูได้ ส่วนข้าพเจ้านั้น มันสายเกินไปแล้ว ผู้ประกาศตอบว่า ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ ก็ยังไม่สายเกินไป อย่างไรก็ตาม เขาปฏิเสธที่จะเชื่อ โดยกล่าวว่าเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับมารซาตานและอยากจะจบชีวิตลงกับมัน น่าเสียดายที่เขาเสียชีวิตในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา และเมื่อตายไปแล้วก็สายเกินไปที่จะกลับใจ พระเจ้าทรงเสนอความเมตตาให้เขา แต่เขาปฏิเสธ หากท่านยังไม่ได้มอบชีวิตของท่านให้แก่พระเยซู พระเจ้ากำลังเสนอความเมตตาให้ท่านในวันนี้ โปรดอย่าปฏิเสธ ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งมาหาพระเยซู เพราะเขารู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปในชีวิตของเขา นอกจากจะร่ำรวยแล้ว เขายังมีตำแหน่งสูงในสังคม แต่เขากลับรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของเขา เขาต้องการชีวิตนิรันดร์ ดังนั้นเขาจึงมาหาพระเยซูด้วยคำถามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรจึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ ลูกา บทที่ 18 ข้อที่ 18 18 มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นขุนนางทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ เมื่อพระเยซูตรัสกับเขาว่า การรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ และเขาจำเป็นต้องละทิ้งรูปเคารพในชีวิตของเขาโดยการขายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีเพื่อติดตามพระองค์ ชายคนนั้นก็กลับบ้านด้วยความเศร้าโศก พระเจ้าทรงเสนอพระเมตตาแก่เขา แต่เขาปฏิเสธที่จะรับ เพราะทรัพย์สินของเขามีความสำคัญมากกว่าชีวิตนิรันดร์ พระเมตตาของพระเจ้ามีใหม่ทุกเช้า เพลงคร่ำครวญ บทที่ 3 ข้อที่ 22 ถึง 23 22 ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด 23 เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก แต่พระเจ้าจะไม่บังคับใครให้รับพระเมตตานั้น มันเป็นทางเลือกที่ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตนเอง น่าเสียดายที่บางคนบอกว่าพวกเขาจะกลับใจในภายหลัง นี่เป็นความคิดที่อันตราย เพราะไม่มีใครรู้เวลาที่แน่นอนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา ลูกา บทที่ 12 ข้อที่ 40 40 พวกท่านจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมด้วย เพราะในเวลาที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้น บุตรมนุษย์จะเสด็จมา และดังที่เราเห็นในลูกา บทที่ 12 ข้อที่ 20 ที่กล่าวว่า 20 แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า โอ้ คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร ย้ำว่าพระเจ้าสามารถเรียกวิญญาณไปจากพวกเขาได้ทุกเมื่อ ท่านที่รัก หากท่านยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในบาป ผมขอเชิญชวนท่านในวันนี้ให้ทูลขอต่อพระเจ้าในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่ารอจนกว่าจะเป็นไปไม่ได้ อิสยาห์ บทที่ 55 ข้อที่ 6 6 จงแสวงหาพระยาเวห์ขณะที่จะพบพระองค์ได้ จงทูลพระองค์ ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ ไม่ว่าอดีตของท่านจะเลวร้ายเพียงใด พระองค์ทรงบอกท่านในวันนี้ว่าพระองค์จะทรงชำระล้างบาปเหล่านั้น และทำให้ท่านบริสุทธิ์ยิ่งกว่าหิมะ อิสยาห์ บทที่ 1 ข้อที่ 18 18 พระยาเวห์ตรัสว่า มาเถิด ให้พวกเราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าเป็นเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดง ก็จะเป็นอย่างขนแกะ จงให้พระเยซูเข้ามาในหัวใจของท่านในวันนี้ วิวรณ์ บทที่ 3 ข้อที่ 20 20 นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา ก่อนที่จะสายเกินไป ประเด็นสำคัญ หากท่านยังไม่ได้มอบชีวิตให้กับพระคริสต์ อย่ารอจนกว่าจะสายเกินไป จงรับพระเมตตาของพระองค์ในวันนี้